สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับ จิ้งจกนะครับ เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ จิ้งจกมหาลาภนะครับ ของพระอาจารย์นานะครับ วัดบางปิ้งนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดง นะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่ก็จะขนาดประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ วัดบางปิ้งจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ด้านหลังก็เขียนว่า เป็นชื่อย่อของวัดนะครับวบป.นะครับ ย่อมาจากวัดบางปิ้งนะครับ <coughs> นะครับ แล้วก็จะ มี วันนะครับ เดือนแล้วก็ปีพ.ศ.ที่จัดสร้างนะครับ วันที่ 22 เมษายน ปี 2520 นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเดิมๆเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ มีผิวไฟนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เขาอาจจะ โลหะที่ปั๊มมาอาจจะ ด่างๆดำๆบ้างนะครับ แต่ว่าตามร่องๆนี่ยังมีผิวไฟนะครับ เนี่ยโลหะ เนี่ยตะแคงดูจะมีผิวไฟ นะครับจิ้งจกนะครับ มีทั้งพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กเลยนะครับ พิมพ์เล็กก็จะมีรอยจานเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ ตั้งแต่หัว นี่เลย ที่หลังด้วยนะครับ แล้วก็ใต้ท้องนะครับ จะมีจานอักขระนะครับ ของพระอาจารย์นาวัดบางปิ้งนะครับ เนี่ยนะครับตะแคงจะเห็นเลย รอยจานอักขระ นะครับ ให้เพื่อนๆดูจุดสังเกตเลยนะครับ ก็ จุดสังเกตของจิ้งจกก็จะมีก็คือให้เพื่อนดูนะครับ นี่ดูพิมพ์นะครับ ดูพิมพ์นะครับ เป็นรุ่นแรกเลยก็ มันจะมีรุ่นหลังที่สร้างขึ้นมาด้วยนะก็นะครับ ก็มีแต่ว่าที่วงการเขาเล่นกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆน่ะดูตานะครับ อันนี้ตีว่าเป็นตาซ้ายแล้วกันนะครับ ตาซ้าย ตาขวานะครับ ตาขวาเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหม มันจะมีครึ่งตา นะครับ จะไม่เต็มวงเท่ากับตาซ้าย นะครับ จะมีรุ่นหลังอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเขาจะ สองตาเนี่ยเขาจะเต็มวงเลยนะ เขาจะไม่เหมือนกับรุ่นแรกนี้ที่ว่าเป็นครึ่งวงตาขวานะครับ เพื่อนดูซ้ายเนี่ยเต็มวงขวาเนี่ยจะครึ่งวงนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนดู นะครับ เล็บนะครับ นี่ดูรอยหยักรอยอะไรนะครับเขาจะคมมากเลยนะครับ จะคมมากเลย นี่ทั้งสี่ขาเลยนะครับเนี่ยจะคมมากนะจับไปเนี่ยก็จะคมๆนะ นะเป็นบล็อกเขาก็ตัดมาคมๆแบบนี้ เนี่ยคมๆเลย นะครับ แล้วก็ จะมีรอยจานนะครับ นี่จะมีรอยจานอักขระ นี่นะครับเพื่อนๆก็ต้องจำรอยจานรอยอักขระให้ดีนะครับจำลายมือท่านให้ดีๆนะครับ นี่นะครับจะจาน สองแถวเลยนะครับเนี่ย หลังด้านซ้ายด้านขวาเลยนะ แล้วขานี่ก็มีนะเนี่ยตรงเนี้ยนะก็มีนะ เนี่ยนะก็จะมี นี่เห็นไหมเนี่ยถ้าตัวที่สวยๆเนี่ยเขาจะมีผิวไฟ แวบๆแต่ก็ต้องดูให้ดีนะผิวไฟธรรมชาติกับผิวไฟล้างนะ นี่แล้วก็นี่ที่ใต้ก้นนะนี่ก็จะมีรอยจานเหมือนกัน เนี่ยนะที่ขานะนี่ที่ขา นี่รอยจานก็จะหนักแน่นเลยนะนี่นะครับ อักขระวัดบางปิ้งนะครับ มาคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นจะซื้อผิดกันเยอะ ผิดกันด้วยความไม่รู้กันเยอะนะครับไม่ได้ศึกษาก่อนอย่างเงี้ยฮะ ผมก็เลยเห็นเอ้ย อย่างนี้น่าจะเอามา ทำเป็นวิดีโอเผยแพร่ให้ดีกว่าจะได้ไม่ซื้อผิดกัน แล้วก็ตัวตัดนะครับตัวตัดก็จะตัดครึ่งเดียว ตัดเป็นครึ่งครึ่งนะครับ ตกทรายครึ่งหนึ่งนะ เนี่ยนะครับ นี่แล้วมีจุดหนึ่งในตัวตัดก็จะเป็นอย่างนี้เลยมีทุกตัว นี่ให้เพื่อนๆดูตรงเนี้ยนะ เนี่ยตรงเนี้ยนะมันจะมีจึ๊กมาเห็นไหมเล็กๆเนี่ย มันจะมีเงี้ยง ขึ้นมาเป็นแท่งขึ้นมาเลย นะครับ นี่มันจะมีแท่งขึ้นมาแท่งหนึ่งจะเป็นตัวตัดตัวนูนเลยนะ ส่องยากนิดนึง เนี่ยมันจะมีเห็นไหม มันจะมีนูนขึ้นมาเป็นแท่งแท่งหนึ่ง เนี่ยจำให้แม่นๆนะตรงนี้นะครับจะมีทุกตัวนะถ้าเป็นรุ่นแรกนะ เป็นรุ่นแรก นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ นี่ดูรอยอักขระให้ดีๆนะฮะนี่อันนี้จะสวยมากนะจานได้เข้มขังนะครับ จานได้ นี่เลย ลึกคมชัดดี นี่นะครับ รุ่นแรกก็ดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยาก เดี๋ยววันหน้าผมจะเอา จิ้งจก พิมพ์เล็กมาให้ดูนะครับพิมพ์เล็กก็จะแยกอีก มีแยกอีก เป็นกี่บล็อกกี่บล็อกก็ว่านไปเดี๋ยวจะเอามาให้ดู นะครับวันนี้ก็ นะครับอ๋อสนนราคาใช่ไหมสนนราคาก็จะประมาณ หลักพันกลางๆนะครับแต่ก่อนนี่เลย เกือบๆนี่เหมือนกัน 6-7 พันเหมือนกันแต่ก่อนนะ ตอนนี้ก็นั่นหน่อยนะครับ หลักพันกลางๆ ตั้งแต่หลักพันต้นๆเลย ไปถึงหลักพันกลางๆ แล้วแต่ความสวยนะครับ ก็ใช้ดีนะครับ เมตตาดี เมตตาค้าขายดีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เขาจะมีกล่องด้วยนะ จะมีกล่องมาด้วยนะครับ เป็นกล่องสีเหลืองนะครับ บางท่านก็เจอแบบบ้านๆเลยนะ มีกล่องมาด้วยก็ถือว่าครบเครื่องดีนะครับ ครับ วันนี้ก็ยังไงว่าถ้าเกิดเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ยังไม่ทราบอีกนะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ แล้วก็มันจะมีกระดิ่งนะ กดสั่นไว้เลยนะ เวลาผมลงคลิปอะไรแล้วนะ มันจะแจ้งเลย แจ้งไปที่หน้าจอท่านเลยว่า เฮ้ย ผมลงคลิปใหม่อะไรแบบนี้นะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ